โอเค มาดูบรรยากาศยามเย็นนะ FC หลังจากที่ทำรั้วเสร็จแล้วนะฮะ ไม่เสร็จสิ เพราะว่าเหลือประตู แม่ก็ กวาด เก็บงานนะฮะ อันนี้คือไปเจอมาแบบพอดีพอดีนะ FC ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซื้อมาเลยนะฮะ ตรง ไม้ระแนงตรงนี้เนี่ย เป็นไม้ระแนงแบบหนานะฮะ
สะสมไว้อันอย่างเล็กน้อย
แม่บอกเก็บสะสมไว้ แม่ก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น โอ้เด็กๆ วันนี้แม่บอกว่าแม่จะพาไปไหนนะแม่ หาหน่อไม้มาแกงแรง พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
พร้อม โอเค ไปกันเลย
วิญญาณพี่หญิงเข้าสิงแล้ว
<laughs> ปากแปรมองออกไปข้างนอกรั้ว ต่อไปเธอจะได้ อยู่ข้างในแบบชั่วคราวนะ เวลาที่ออกไปข้างนอก เฝ้าข้างใน อยู่บริเวณนี้ รั้วก็จะประมาณนี้นะครับ FC ก็จะเป็นประตูเปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตาข่าย อันนี้เนี่ยคือบังเอิญมาก ไปเจออยู่ที่หลังบ้านนะฮะ มันก็เหลือพอดีพอดี เกินมาแค่อันเดียวเองนะฮะ ตรงเนี้ย พอดีเป็นอะไรที่พอดีมากเลย เดี๋ยวเราจะดู ออกมาแล้วเด็กๆ คุณแม่ออกมาแล้ว ไปแบบรีบนะฮะ เพราะว่าเย็นละ เดี๋ยวจะไม่ทันการ ไปเด็กๆ ไปเก็บหน่อไม้กัน อาวุธประจำกาย
แปลงร่าง
โอเค แปลงว่า
กลางวันก็แปลงร่างไปงาน หาหน่อไม้ก่อน คำว่า ไปทางนี้มันหกไปทางนี้
ก็มาบริเวณเสาโทรศัพท์นะ FC เห็นพ่อบอกว่าตรงนี้มีเยอะ รอบที่แล้วเนี่ยเราไป เอาอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้มาเอาอีกจุดหนึ่งนะฮะ เสาโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะมาทำความสะอาด แทบจะทุกปีนะครับ เคลียร์พวกหญ้าพวกอะไรออก โอ้เด็กๆ นี่ก็เป็นทุ่งนาที่อยู่ด้านหลังของบ้านพี่ทุยอยู่นะฮะ พี่ทุยอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นนาที่ ด้านหลัง เป็นไงเมื่อกี้ บุกลุย มาไม่ทัน มดนะ FC เมื่อกี้เดินเข้าไปมดเต็มเลย ดูพี่ส่งเดี๋ยวพี่ส่งวันนี้ได้อะไรกิน อ๋อหางวัวเนาะ อันนี้ก็อุ่นข้าวก่อน เตรียมตัว พี่ส่งก็จะเป็น แม่ครัวนะฮะ ทำกับข้าว สวัสดีครับ FC เมื่อกี้ออกไปหาหน่อไม้นะฮะในช่วงเย็นแต่ว่าออกไปค่ำหน่อยเพราะว่าในช่วง ก่อนค่ำนะมีปัญหาเรื่องแอร์ก็เลยรอช่างแต่ว่าก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วแหละ น้องเมย์เขาต้องให้ช่างมาซ่อมด่วนเพราะว่า เหมือนกับว่าอากาศมันร้อนนะฮะ พอซ่อมเสร็จก็ตกเย็นเกือบจะมืดแล้ว ก็เลยเพิ่งได้ออกไป เมื่อกี้ออกไปเนี่ยเสียดายว่า พอไปแล้วไม่เจอหน่อไม้เพราะว่ามีชาวบ้าน นะ FC ก็คือเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางทีเขาก็มาตัดหน่อไม้เอาไปรับประทานเราไปก็ช้าไปหน่อยแต่มันก็มีหลายกอนะฮะมีหลายกอที่นี่ ของแม่มีหลายกอแต่ว่า มันมืดแล้วก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็ถือว่าได้พาน้องหมาออกไปเดินเล่น ตอนเย็นเนี่ยถ้าพาน้องหมาออกไปเดินเล่นเนี่ยเขาจะ เหมือนกับได้คลายเครียดได้ออกกำลังกาย บางทีเราอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยเขาก็จะเฝ้าเราทั้งวันไม่ได้ออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้นี้ไปนี่คือได้ผล 2-3 วันบางทีเราออกไปปุ๊บ เขาได้วิ่งไปตามทุ่งยงทุ่งหญ้าพวกนี้เหงื่อเขาออกเขาร้อน เหนื่อยพอกลับมาเขากินน้ำแล้วก็นอน ตลอดนะ FC บางทีถ้าหากว่าอยากจะให้เขานอนเนี่ย ในช่วงเย็นไม่ต้องเล่นกันมากเนี่ยง่ายมากเดินไปเล่นหลังบ้านประมาณสักเมื่อกี้ก็100 กว่าเมตร 100-200 เมตรแถวหลังบ้านพักของพี่ทุยนะฮะ เดินไปปุ๊บเขาก็จะวิ่ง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 พอวิ่งเสร็จวิ่งวิ่งกันใช่ไหม แล้วทีนี้พอเรากลับมาเขาก็จะเหนื่อยจะหอบพอหอบปุ๊บหมาก็จะนอนก็จะลดอาการที่เรียกว่าซุกซนของน้องๆเขาได้ วันก่อนที่ FC จำได้ไหมที่ผมพาแม่ไปเก็บหน่อไม้วันนั้นแหละ ออกไปข้างนอก พาไปเก็บหน่อไม้สามแสบนี่ก็วิ่งตาม พอวิ่งตามเสร็จ กลับมาช่วงกลางวันนะยังไม่ดึกมาก น้องเขาก็ หอบแล้วก็เหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จเขาก็นอนนะฮะ วันนี้ก็ได้ทำ รั้วใน FC ก็ ประมาณ 90% แล้วแหละในส่วนของรั้วเพราะว่าขาดอยู่ด้านหนึ่งเพราะว่าตะข่ายเราไม่พอนะฮะต้อง เดี๋ยวไปหาดูตะข่ายอีกนิดนึง แล้วก็เหลือทำประตูนะฮะ แต่คิดว่า ตรงรั้วตรงนี้เนี่ยคงไม่ใช่ว่าจะใช้ขังเขาแบบว่าทั้งวัน ทั้งคืนนะฮะ มันคงไม่ได้ขังแบบนั้นคงเป็นการขังในลักษณะที่ว่าบางทีบางช่วงเราต้องออกไปข้างนอกนะฮะแล้วเราไม่อยากจะปิดบ้าน เราก็ใช้วิธีการก็คือ เดินออกไปแล้วก็ปิดรั้วเขาก็จะอยู่ข้างใน บางทีบางวันเราเปิดบ้านธุระอะไรเงี้ย เราก็เปิดโล่งเราก็ปิดแค่รั้วแค่นั้นเอง น้องหมาสามแสบตอนนี้คือเวลาที่จะออกไปไหนเนี่ย เขาเริ่มที่จะไม่ตามเราแล้ว แต่มันจะมีเคล็ดอยู่ว่าเวลาเราเดินออกไปเนี่ยเราอย่าไปมองสบตาเขา ห้ามเลยห้ามสบตาแล้วก็อย่าเรียกชื่อเป็นอันขาด ระหว่างที่เขานอนบางทีถ้าเราเดินเดินไปเลยแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลยเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจเรานะ แต่ถ้าเราเดินออกไป แล้วเขาเป็นลักษณะที่ว่า มองสบตาเขาหน่อยนิดนึงเนี่ย เขาก็จะ ติดตามเรานะครับเดินตามเราไป อย่าไปสนใจเขาตอนออกจากบ้าน ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ดีขึ้นนะฮะเขาก็อยู่ส่วนตัวของเขา นอนเล่นนอนอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ส่วนตัวของเขา ตอนนี้ผมมองไปก็เริ่มเห็นละ น้องๆเริ่มนอนแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาเหนื่อย ในต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยนี่แหละมันก็จะมีอาชีพจูงหมาเนาะจูงหมาก็คือพาน้องออกไปเดินเล่นในช่วงระหว่างวัน ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ พอให้เขาได้หายเครียด แล้วก็พอกลับมาเขาก็จะนอนอย่างเดียว ก็เมื่อกี้พาออกไปกลับมาปุ๊บหอบเลย หอบลิ้นแฮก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 เลย แล้วก็กลับมานอนดื่มน้ำแล้วก็นอน ก็เริ่มปรับตัวแล้วนะฮะสามแสบตอนนี้มาอยู่ก็เริ่มปรับตัวแล้ว เริ่มที่จะขี้เกียจมากขึ้นนะขี้เกียจมากขึ้น เมื่อก่อนนี่มีเสียงรถเสียงอะไรเนี่ยเขาก็จะตื่น เพราะว่าที่อยู่จำปาดงเนี่ย เสียงรถเสียงอะไรจะไม่ค่อยมีพอมีเสียงอะไรผิดปกติหน่อยเขาก็จะตื่นขึ้นมา แต่พอที่นี่ปุ๊บ เสียงรถมันมีแทบจะ ทุก2 นาที มันจะมีเสียงรถเสียงคนเสียงอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าถ้าตื่นตลอดเนี่ยเขาจะเหนื่อย มันจะงงเขาจะเหนื่อยเขาก็เริ่มที่จะไม่สนใจเสียงรถเสียงลาแล้วไม่เหมือนอยู่ที่จำปาดงมันจะเงียบ นานๆที่จะมีเสียงรถขับผ่านมาเขาก็จะไปเห่าแต่อยู่นี่เนี่ยคือจะ alert กระตือ จะตื่นแบบเหมือนอยู่ที่จำปาดงไม่ได้เขาก็จะเริ่ม ปล่อยวางนะฮะ มีรถมีอะไรมาก็จะเริ่มจะเฉยๆแล้วเพราะว่ามันมาตลอดถ้าไม่งั้นเขาก็จะเหนื่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ FC คือเมื่อกี้เนี่ยไปเก็บหน่อไม้แต่ไม่ได้หน่อไม้เพราะว่ามีชาวบ้านนะครับเขามาเก็บไปก่อนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปเก็บ แล้วก็น้องหมาตอนนี้ก็คือ นอนแล้วนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เนี่ยฮะ พอกลับมาปุ๊บก็หอบแล้วเนี่ย หอบแล้วเดี๋ยวก็นอนนะฮะ เหมือนกับว่าได้วิ่ง หอบมากเลยเมื่อกี้วิ่งวิ่งสักไกลเลย100-200 เมตรกลับมาไม่ไหวละ แม่หญิงนะฮะเดินเร็วมาก <laughs> แม่หญิงเดินเร็วมากนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY ปิดไว้ด้วยภาพของชีต้านอนหลับนะฮะ